แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่ 3 เรื่องแห่งพระเจ้าวิฑูฑภะหน้า 7 ตั้งแต่ปุญญวันตานามะการณวสิกาโหนติกุลานังปัสสาทางรักขันติเป็นต้นไป ปุญญวันตานามะชนา ชนานว่าชนทั้งหลาย ปุญญวันตานามะชื่อว่าผู้มีบุญ การณวสิกาเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ โหนติย่อมเป็น รักขันติย่อมรักษาปัสสาทางซึ่งความเลื่อมใสกุลานังแห่งตระกูลทั้งหลาย จากก็สาวการว่าสาวกทั้งหลายตถาคตัสสะของพระตถาคตสัพเพปิแม้ทั้งปวง ฐานันตรปัตตาพูดถึงแล้วซึ่งฐานันดรกัตวากระทำชเนซึ่งชนทั้งหลายอัฏฐแปดอิเมเหล่านี้อิติคืออัครสาวการว่าอัครสาวกทั้งหลายทเวสองอิติคือ สารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตร โมคคัลลานะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะ อัครสาวิกาอันว่าอัครสาวิกาทั้งหลายทเวสองอิติคือ เขมานว่านางเขมา อุปลวันนาอันว่านางอุบลวรรณา อุปาสเกสุในอุบาสกทั้งหลายหนา อุปาสกาอันว่าอุบาสกทั้งหลายทเวสอง อัครสาวกาผู้เป็นอัครสาวกอิติคือ คหปติอันว่าคฤหบดีจิตโตชื่อว่าจิตตะ หัตถโกอันว่าอุบาสกชื่อว่าหัตถกะ อาลวโกผู้อยู่ในเมืองอาลวี อุปาสิกาสุในอุบาสิกาทั้งหลายหนา อุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาทั้งหลายทเวสองอัครสาวิกาผู้เป็นอัครสาวิกาอิติคือ นันทมาตาอันว่ามารดาของนันทมานพเวลุกันตกีชื่อว่าเวลุกันตกี คุชุตราอันว่านางคุชุตราอาทิงให้เป็นต้น มหาปุญญาเป็นผู้มีบุญมาก อภินิหารสัมปันนาเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอภินิหารโหนติย่อมเป็น เอกเทเสนะอัตนาทัสสันนางปารมีนางปุริตตาขีตตาเพราะความที่ปารมีนางแห่งบารมีทั้งหลายทัสสันนาง10อัตนาปุริตะขีดเป็นบารมีอันตนให้เต็มแล้วเอกเทเสนะโดยเอกเทศ เอกเทเสนะทัสสันนางปารมีนางปุริตตาเพราะความที่แห่งบารมีทั้งหลาย10เป็นบารมีอันตนให้เต็มแล้วโดยเอกเทศอานันทเถโรปิแม้อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์กัปปะสตาสหัสสปุริตปารมีผู้มีบารมีอันตนให้เต็มแล้วตลอดแสนแห่งกัปอภินิหารสัมปันโนผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอภินิหาร มหาปุญโญผู้มีบุญมาก รักขันโตเมื่อรักษาปัสสาทางซึ่งความเลื่อมใส กุลัสสะแห่งตระกูล อัฏฐาสิได้ตั้งอยู่แล้ว อัตโนการณวสิกตายะ ขีดตายะ เพราะความที่ อัตโนแห่งตน การณวสิกะขีด เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ อัตโนการณวสิกตายะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ ราชปุริสา อันว่าราชบุรุษทั้งหลาย ตังเถรังยังพระเถระนั้น เอกกังผู้ผู้เดียว เอวะนั่นเทียว นิสีทาเปตวาให้นั่งแล้ว ปริวิสิงสุอังคาสแล้ว ราชาอันว่าพระราชาอาคันตวาเสด็จมาแล้ว ภิกขูนังคตกาเลในกาลแห่งภิกษุทั้งหลายไปแล้ว ทิสวาทอดพระเนตรแล้ว ขาทนียโภชนียานิ ซึ่งของอันบุคคลพึงเคี้ยวและของอันบุคคลพึงบริโภคทั้งหลาย ทิตานิอันตั้งอยู่แล้ว ตถาเหมือนอย่างนั้นเอวะนั่นเทียว ปุจฉิตวาตรัสถามแล้วอิติว่า อายาอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ณอาคมิงสุไม่มาแล้วกิงหรืออิติดังนี้ สุตวาทรงสดับแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อานันทเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์เอกโกผู้ผู้เดียววะเทียวอาคโตมาแล้วอิติดังนี้ กุโทกริ้วแล้วภิกขูนางต่อภิกษุทั้งหลายอิติว่า อายานว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอกังสุได้กระทำแล้วเฉทนังซึ่งการตัดขาด เอตกังอันมีประมาณเท่านี้เมต่อเราอัฏฐาแน่แท้อิติดังนี้ คันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอาหากราบทูลแล้วอิติว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขาอันว่าภิกษามยาอันหม่อมฉัน ปฏิยตาตระเตรียมแล้วภิกขุสตานังเพื่อร้อยแห่งภิกษุทั้งหลาย ปัญจันนังห้ากิระได้ยินว่าอานันทเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์เอกโกผู้ผู้เดียววะเทียวอาคโตมาแล้ว ปฏิยตาภิกขาอันว่าภิกษาอันหม่อมฉันตระเตรียมแล้วทิตาตั้งอยู่แล้วตถาเหมือนอย่างนั้นเอวะนั่นเทียวภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปัญจสตามี105เป็นประมาณนักกริงสุไม่กระทำแล้วสัญญังซึ่งความสำคัญ เคเหในเรือนมะมะของหม่อมฉันการนังอันว่าเหตุกิงอะไรนุโขหนอแลอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอวัตวาไม่ตรัสแล้วโทสังซึ่งโทษภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายวัตวาตรัสแล้วอิติว่า มหาราชะดูก่อนมหาบพิตร วิสาโสอันว่าความคุ้นเคยสัตทิงกับตุมเหหิด้วยพระองค์ทั้งหลาย สาวกานังแห่งสาวกทั้งหลายมะมะของอัตมภาพนัตถิย่อมไม่มี เตนะการเนนะด้วยเหตุนั้น สาวการว่าสาวกทั้งหลายมะมะของอาตมาภาพ นาคตาเป็นผู้ไม่ไปแล้ว ภวิสันติจักเป็นอิติดังนี้ ปกาเสนโตเมื่อทรงประกาศ อนุปคมนการนัง ซึ่งเหตุแห่งการไม่เข้าไป กุลานังสู่ตระกูลทั้งหลายจะด้วย อุปคมนการนัง ซึ่งเหตุแห่งการเข้าไป กุลานังสู่ตระกูลทั้งหลายจะด้วย อามันเตตวาตรัสเรียกมาแล้ว ภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลาย อาหะตรัสแล้ว สุตตังซึ่งพระสูตรอิมังนี้อิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลังอันว่าตระกูลสมนาคตังอันมาตามพร้อมแล้ว อังเคหิด้วยองค์ทั้งหลายนวหิเก้า ภิกขุนาอันภิกษุ อนุปคันตวาไม่เข้าไปแล้ว ณอลังไม่ควร อุปคันตุงเพื่ออันเข้าไปจะด้วย อุปคันตวาครั้นเข้าไปแล้ว ณอลังไม่ควร อุปนิสีทิตุงเพื่ออันนั่งใกล้จะด้วย อนุปคันตวาอุปคันตุงณอลังจะ ไม่ควรเข้าไปแล้วไม่ควรเพื่ออันเข้าไปด้วย อุปคันตวาอุปนิสีทิตุงณอลังจะ ครั้นเข้าไปแล้วไม่ควรเพื่ออันนั่งใกล้ด้วย กุลังอันว่าตระกูลสมนาคตังอันมาตามพร้อมแล้ว อังเคหิด้วยองค์ทั้งหลายนวหิเก้า กตเมหิเหล่าไหน ภิกขุนาอันภิกษุ อนุปคันตวาอุปคันตุงณอลังจะ ไม่ควรเข้าไปแล้วไม่ควรเพื่ออันเข้าไปด้วย อุปคันตวาอุปนิสีทิตุงณอลังจะ ครั้นเข้าไปแล้วไม่ควรเพื่ออันนั่งใกล้ด้วย ชนานว่าชนทั้งหลายณปัจจุเถนติย่อมไม่ต้อนรับ มนาเปนะด้วยอาการอันยังใจให้เอิบอาบ ณอภิวาเทนติย่อมไม่ไหว้ มนาเปนะด้วยอาการอันยังใจให้เอิบอาบ ณเทนติย่อมไม่ถวายอาสนังซึ่งอาสนะ มนาเปนะด้วยอาการอันยังใจให้เอิบอาบ ปริคุยหันติย่อมซ่อน สันตังซึ่งของอันมีอยู่ อัสสะภิกขุโนต่อภิกษุนั้น พหุกัมหิครั้นเมื่อของมากสติมีอยู่ เทนติย่อมถวายโถกังซึ่งของหน่อยหนึ่ง ปณีตัมหิครั้นเมื่อของประณีตสติมีอยู่ เทนติย่อมถวายลูขังซึ่งของเศร้าหมอง เทนติย่อมถวายอสักกจังโดยไม่เคารพ ณเทนติย่อมไม่ถวายสักกจังโดยเคารพ ณอุปนิสีทันติย่อมไม่นั่งใกล้ ธรรมสวนายะเพื่ออันฟังซึ่งธรรม ภิกขุนูเมื่อภิกษุภาสันตัสสะกล่าวอยู่ธัมมังซึ่งธรรม ณรัญชิยันติย่อมไม่ยินดี ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลังอันว่าตระกูลสมนาคตังอันมาตามพร้อมแล้ว อังเคหิด้วยองค์ทั้งหลายนวหิเก้า อิเมหิเหล่านี้โขแล ภิกขุนาอันภิกษุอนุปคันตวาไม่เข้าไปแล้ว นะอลังไม่ควร อุปคันตุงเพื่ออันเข้าไปจะด้วย อุปคันตวาครั้นเข้าไปแล้ว นะอลังไม่ควร อุปนิสีทิตุงเพื่ออันนั่งใกล้จะด้วย อนุปคันตวาอุปคันตุงนะอลังจะไม่เข้าไปแล้วไม่ควรเพื่ออันเข้าไปด้วย อุปคันตวาอุปนิสีทิตุงนะอลังจะครั้นเข้าไปแล้วไม่ควรเพื่ออันนั่งใกล้ด้วย ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลังอันว่าตระกูลสมนาคตังอันมาตามพร้อมแล้วอังเคหิด้วยองค์ทั้งหลายนวหิเก้า ภิกขุนาอันภิกษุอนุปคันตวาไม่เข้าไปแล้วอลังควร อุปคันตุงเพื่ออันเข้าไปจะด้วย อุปคันตวาครั้นเข้าไปแล้วอลังควร อุปนิสีทิตุงเพื่ออันนั่งใกล้จะด้วย อนุปคันตวาอุปคันตุงอลังจะไม่เข้าไปแล้วควรเพื่ออันเข้าไปด้วย อุปคันตวาอุปนิสีทิตุงอลังจะครั้นเข้าไปแล้วควรเพื่ออันนั่งใกล้ด้วย กุลังอันว่าตระกูลสมนาคตาอันมาตามพร้อมแล้วอังเคหิด้วยองค์ทั้งหลายนวหิเก้ากตเมหิเหล่าไหน ภิกขุนาอันภิกษุอนุปคันตวาไม่เข้าไปแล้วอลังควร อุปคันตุงเพื่ออันเข้าไปจะด้วย อุปคันตวาครั้นเข้าไปแล้วอลังควร อุปนิสีทิตุงเพื่ออันนั่งใกล้จะด้วย อนุปคันตวาอุปคันตุงอลังจะไม่เข้าไปแล้วควรเพื่ออันเข้าไปด้วย อุปคันตวาอุปนิสีทิตุงอลังจะครั้นเข้าไปแล้วควรเพื่ออันนั่งใกล้ด้วย ชนานว่าชนทั้งหลายปจุดเถนติย่อมต้อนรับ มนาเปนะด้วยอาการอันยังใจให้เอิบอาบ อภิวาเทนติย่อมกราบไหว้ มนาเปนะด้วยอาการอันยังใจให้เอิบอาบ เทนติย่อมถวายอาสนังซึ่งอาสนะ มนาเปนะด้วยอาการอันยังใจให้เอิบอาบ นาปริคุยหันติย่อมไม่ซ่อน สันตังซึ่งของอันมีอยู่ อัสสะภิกขุโนต่อภิกษุนั้น พหุกัมหิครั้นเมื่อของมากสติมีอยู่ เทนติย่อมถวายพหุกังซึ่งของมาก ปณีตัมหิครั้นเมื่อของประณีตสติมีอยู่ เทนติย่อมถวายปณีตังซึ่งของประณีต เทนติย่อมถวายสักกะจังโดยเคารพ โนเทนติย่อมไม่ถวายอสักกะจังโดยไม่เคารพ อุปนิสีทันติย่อมนั่งใกล้ ธรรมสวนายะเพื่ออันฟังซึ่งธรรม ภิกขุโนเมื่อภิกษุภาสันตัสสะกล่าวอยู่ธัมมังซึ่งธรรม รัญชิยันติย่อมยินดี ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลังอันว่าตระกูลสมนาคตังอันมาตามพร้อมแล้วอังเคหิด้วยองค์ทั้งหลายนวหิเก้าอิเมหิเหล่านี้โขแล ภิกขุนาอันภิกษุอนุปคันตวาไม่เข้าไปแล้วอลังควร อุปคันตุงเพื่ออันเข้าไปจะด้วย อุปคันตวาครั้นเข้าไปแล้วอลังควร อุปนิสีทิตุงเพื่ออันนั่งใกล้จะด้วย อนุปคันตวา อุปคันตุง อลังจะ ไม่เข้าไปแล้วควรเพื่ออันเข้าไปด้วย อุปคันตวา อุปนิสีทิตุง อลังจะ ครั้นเข้าไปแล้วควรเพื่ออันนั่งใกล้ด้วย อิติ ดังนี้ สัตถา อันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสแล้ว อิติ ว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร สาวกา อันว่าสาวกทั้งหลาย มะมะ ของอาตมาภาพ อลภันตา ไม่ได้อยู่ วิสาสัง ซึ่งความคุ้นเคย สันติกา จากสำนัก ตุมหากัง ของพระองค์ทั้งหลาย นคตา เป็นผู้ไม่ไปแล้ว ภวิสสันติ จักเป็น อิติ ด้วยประการดังนี้ โข แล หิ จริงอยู่ โปราณกปัณฑิตา อันว่าบัณฑิตผู้มีในกาลก่อนทั้งหลาย รัญญา อวิสาสนียัฏฐาเน สักกัจจัง อุปัฏฐิยมานาปิ อุปัฏฐิยมานาปิ แม้ผู้ รัญญา อันพระราชา อุปัฏฐิยมานา ทรงบำรุงอยู่ สักกัจจัง โดยเคารพ อวิสาสนียัฏฐาเน ในที่มิใช่เป็นที่ตั้งแห่งความคุ้นเคย รัญญา อวิสาสนียัฏฐาเน สักกัจจัง อุปัฏฐิยมานาปิ แม้ผู้อันพระราชาทรงบำรุงอยู่โดยเคารพ ในที่มิใช่เป็นที่ตั้งแห่งความคุ้นเคย ปัตตา ถึงแล้ว เวทนัง ซึ่งความเวทนา มรณันติกัง อันมีความตายเป็นที่สุด คมิงสุ ไปแล้ว วิสาสิกัฏฐานัง สู่ที่มีความคุ้นเคย เอวะ นั่นเทียว อิติ ดังนี้ รัญญาปุตโถ ปุตโถ ผู้ รัญญา อันพระราชา ปุตโถ ทูลถามแล้ว อิติ ว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โปราณกปัณฑิตา อันว่าบัณฑิตผู้มีในกาลก่อนทั้งหลาย คมิงสุ ไปแล้ว วัสสาสิกัฏฐานัง สู่ที่มีความคุ้นเคย เอวะ นั่นเทียว กทา ในกาลไร อิติ ดังนี้ อาหาริ ทรงนำมาแล้ว อตีตัง ซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้ว อิติ ว่า